ของการผนึกกำลังกันนะคะระหว่างสิงห์อาสาและหน่วยซีลค่ะและสร้างหลักสูตรกู้ภัยทางน้ำเพิ่มโอกาสในการช่วยชีวิตผู้ที่ประสบภัยทางทะเลและทางน้ำค่ะ โดยสิงห์อาสานะคะมูลนิธิพระยาภิรมย์ภักดีและบริษัทบุญรอดบริวเวอรี่จำกัดค่ะร่วมกับหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษทางเรือกองเรือยุทธการหรือว่าหน่วยซีลค่ะจัดอบรมหลักสูตรกู้ภัยทางน้ำประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ศูนย์ฝึกสงครามพิเศษทางเรือหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษทางเรืออำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีค่ะเสริมศักยภาพในการกู้ภัยน้ำลึกให้กับทีมอาสากู้ภัยทางน้ำทั่วประเทศให้มีความเชี่ยวชาญแล้วก็สามารถรักษาชีวิตผู้ที่ประสบภัยรวมไปถึงตัวเองขณะปฏิบัติหน้าที่ค่ะ
คุณอรรถสิทธิ์พรหมสุขนะครับผู้จัดการฝ่ายงานกิจกรรมเพื่อสังคมบริษัทบุญรอดบริวเวอรี่จำกัดบอกนะครับว่าหลักสูตรกู้ภัยทางน้ำเป็นหลักสูตรที่ทางสิงห์อาสาร่วมกับหน่วยซีลมาอย่างต่อเนื่องปีนี้เป็นปีที่ห้าแล้วนะครับแต่ในปีนี้สร้างหลักสูตรพิเศษขึ้นมาเป็นปีแรกก็คือการดำน้ำกู้ภัยขั้นสูงต่อยอดจากหลักสูตรอบรมกู้ภัยทางน้ำนะครับเน้นช่วยชีวิตคนในสถานการณ์ที่มีความกดดันสูงเพราะฉะนั้นผู้ที่เข้าอบรมในครั้งนี้จะต้องเป็นผู้ที่ผ่านการอบรมปฏิบัติการของสิงห์อาสาที่ทำร่วมกับหน่วยซีลมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับเป้าหมายก็คือการรักษาชีวิตของผู้ประสบเหตุทางน้ำอย่างมีประสิทธิภาพให้มากยิ่งขึ้นขณะเดียวกันผู้ที่ทำหน้าที่กู้ภัยจะต้องปลอดภัยด้วยเช่นกันครับไปฟังเสียงผู้จัดการฝ่ายงานกิจกรรมเพื่อสังคมของสิงห์อาสาครับ
สิงห์อาสาได้ร่วมกับหน่วยซีลจัดการฝึกอบรมกู้ภัยทางน้ำมาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งปีนี้เป็นปีที่ห้า ได้มีความพิเศษนะครับในการที่จะจัดการฝึกอบรมนะครับ ซึ่งปีนี้เราได้จัดการฝึกอบรมกู้ภัยทางน้ำ ขั้นสูงนะครับ ซึ่งมีความพิเศษกว่าทุกปีนะครับ ได้รับการออกแบบและคิดค้นจากครูฝึกผู้เชี่ยวชาญจากหน่วยซีล เพื่อให้ผู้ที่เข้าได้รับการอบรมได้มีทักษะในการช่วยชีวิตอย่างถูกต้องและมีประสิทธิภาพต่อไป ในขณะเดียวกันผู้ที่เข้าฝึกในการที่จะลงพื้นที่ในการช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางน้ำให้ปลอดภัยแล้ว นอกจากนั้นครับการฝึกอบรมครั้งนี้ยังเสริมสร้างทักษะให้ผู้ที่เข้ารับการอบรมมีความปลอดภัย เช่นเดียวกับผู้ประสบภัยทางน้ำเช่นกันครับ
มาที่ทางด้านหน่วยซีลนะคะทางนาวาเอกอนันต์สุราวันค่ะรองผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษทางเรือนะคะท่านก็กล่าวบอกว่าทหารเรือต้องการนำสิ่งที่เป็นความชำนาญมาส่งต่อให้กับอาสาสมัครกู้ภัยที่คอยทำหน้าที่ในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ประสบเหตุทั่วประเทศเช่นหลักสูตรกู้ภัยทางน้ำที่ถูกออกแบบมาในสองระดับนะคะสร้างความรู้ความชำนาญในการดูแลความปลอดภัยโดยผู้ประสบภัยรอดกู้ภัยก็ต้องรอดดังนั้นหน้าที่ของครูฝึกเชี่ยวชาญด้านการกู้ภัยทางน้ำก็คือทำให้กู้ภัยมั่นใจว่าหลักสูตรนี้จะสามารถช่วยป้องกันรักษาได้ทุกชีวิตค่ะ
สำหรับหลักสูตรกู้ภัยทางน้ำขั้นสูงประจำปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า นะครับจัดฝึกอบรมตั้งแต่ สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมที่ผ่านมานะครับโดยมีอาสาสมัครกู้ภัยที่ผ่านการคัดเลือกเข้าร่วมอบรมรุ่นนี้ ยี่สิบ คนด้วยกันนะครับได้รับการฝึกทั้งภาคทฤษฎีและปฏิบัติจริงโดยฝึกตั้งแต่การกู้ภัยระดับผิวน้ำการจำลองสถานการณ์ดำน้ำในช่วงกลางคืนเพื่อทดสอบการใช้เครื่องมือกู้ภัยต่างๆรวมทั้งการฝึกกู้ภัยน้ำลึก สามสิบ เมตรฝึกดำน้ำเรือจมแบบไม่เข้าในตัวเรือ สามสิบ เมตรนะครับเพื่อให้การกู้ภัยมีทักษะที่สามารถนำไปประยุกต์ใช้ช่วยเหลือการประสบภัยเมื่อเกิดเหตุจริงนะครับและสามารถดูแลชีวิตทั้งของตัวเองและของคนในทีมอาสากู้ภัยได้เป็นอย่างดีครับ